สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะจากแบรนด์ Pure Budter นะครับนี่เลยกล่องม่วงทองแบบนี้นะมาแนะนำกันด้วยเป็นครีมโละสิวนั่นเองสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวริ้วรอยความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นบนใบหน้าครับ1เซต4ตัวนะฮะจาก Pure Budter นะครับครีมโละสิวเอาอยู่ครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยตัวนี้เนี่ยปลื้มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเซรั่มนั่นเองเป็นสตรอเบอรี่ white serum นะหรือว่าเซรั่มสตรอเบอรี่สูตรเร่งด่วนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวเซรั่มนะครับพอเวลาคุณทาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะซึมซับได้อย่างรวดเร็วเลยนะแล้วก็ไม่มีสารเคมีเจือปนอย่างแน่นอนไม่มีผลข้างเคียงนะครับเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติพอเวลาคุณทาไปแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นของสตรอเบอรี่ด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวการแก้ไขหรือว่าใครที่มีสิวนะฮะมากๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยเนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้คือตัว night cream นั่นเองครับซึ่งใครที่มีเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรังสิวอุดตันนะฮะสิวหัวช้างนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับก่อนนอน 7-14 วันนะฮะมันสามารถเห็นผลแล้วก็สิวไม่กลับมาเรื้อรังอย่างแน่นอนเลยครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวสมานผิวกันบ้างซึ่งตัวนี้คือตัว Arbutin Night Cream นั่นเองนะตัวครีมก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งใครที่มีพวกสิวแล้วเนี่ยก็จะมีรอยด่างดำรอยแดงนะฮะตัวนี้ก็จะไปสมานด้วยเพราะว่าจะมีสาร arbutin ไปเร่งการทำงานทำให้ผิวของเรานั้นสมานตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความสว่างกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วด้วยนั่นเองครับเรามีการบำรุงไปแล้วมีการแก้ไขมีการรักษาไปแล้วครับตัวสุดท้ายนี่คือตัวป้องกันกันบ้างหรือว่าปกป้องกันบ้างดีกว่าครับคือตัวซิลิโคน sunscreen ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นครีมกันแดดซิลิโคนนะฮะที่มันมีตัวเนื้อครีมเห็นไหมครับว่าจะเป็นสีเบจแบบนี้นะแต่พอเวลาคุณทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีความบางเบานะฮะเหมือนกับใยไหมนั่นเองครับและที่สำคัญอากาศเมืองไทยของเราร้อนมากๆนะฮะตัวนี้ครับมีค่า SPF 60 ด้วยสามารถป้องกันได้ด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานกลางแจ้งหรือว่า Activity ก็สามารถเอาอยู่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวริ้วรอยความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นบนใบหน้าแนะนำเลยนะฮะ4ตัวนี้1เซตนะฮะจาก Pure Budter ครีมลบสิวนั่นเองครับ